กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Pick Up Digest นะครับ อย่างที่บอกนะน้องนัทวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่เรียกได้ว่าอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันครับกันในวงการรถกระบะนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็ได้มานั่งอยู่กับผมตรงนี้แล้วนะครับใครอยากที่จะทราบนะครับว่าการ
คุณผู้ ค่ะ
modify การตกแต่ง หรือว่าอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับแขกรับเชิญคนนี้ สามารถที่จะ SMS เข้ามาได้นะครับที่
ถูกต้อง
4642211 นะครับ
ค่ะ
สอบถามได้เลยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมนั่งอยู่กับพี่สุรชัยนาคนาคานะครับแห่งเมืองไทยดีเซลครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ชัยนะพี่
ครับ
นะครับผมพี่อยู่แถวรามอินทรา
ใช่อยู่ใกล้ๆ
ครับ
โอ้ใกล้ๆเรานี่เองนะครับ
นี่เอง
ครับ
มาถึงเลยอันดับแรกเลยก่อนเหนือพี่เมืองไทยดีเซลเนี่ยของพี่ชัยเนี่ย ติด อยู่มาแล้วกี่ปี เริ่มมากี่ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
เริ่มมาทั้งหมด22 ปี
22 ปีจะอยู่ที่ตรงนี้เลยใช่ไหมพี่
22 ปี
ใช่ครับ
โหยตั้งแต่ถนนยังไม่เริ่มโอ้โหตั้งแต่เป็น
อ่า
ตอนนั้นทำไมถึงสนใจชอบแบบเรื่องเครื่องยนต์นะคะ
นั่นนะ
ก็ สนใจเรื่องอย่าง <laughs> ก็คือก็ทำมาอย่างนี้มานานแล้วด้วยทำเกี่ยวกับดีเซลเนี่ยมา
อืม
นี่เริ่มมาตั้งแต่ตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ
นานแล้ว ก็ชอบด้วยชอบด้วยแหละ
ค่ะ
ชอบไว้ไงชอบกระบะชอบเครื่องยนต์ดีเซลแต่
อ่า
อ่า
ก่อนนี่มีแต่กระบะนะแต่เดี๋ยว
อ่
ใช่
นี้เริ่มมีในรถเก๋งแล้วนะครับ
า
ครับ
เรียกว่าเอามาในส่วนของพวก
อ๋อ
common rail ใหม่ๆ
ค่ะ
นะครับที่ร้านของพี่ครับรับทำอะไรบ้างครับเกี่ยวกับเครื่องยนต์ดีเซล
ครับ
อืม
ก็เช็คปั๊มหัวฉีดอย่างเดียว
เช็คปั๊ม
เช็คปั๊มหัวฉีด
ใช่
เช็คปั๊มห
กับหัวัฉีดอย่างเดียว
วฉีดอย่างเดียวนะครับอ๋อก็คือหลักๆเลยเป็นของเครื่องยนต์ดีเซล
ใช่ ใช่ครับ
เบนซินนะรับด้วยไหมพี่
อ๋อไม่รับไม่รับ
สำหรับหัวฉีดไม่รับใช่ไหมครับอ๋อข้อดีของเครื่องยนต์ดีเซลเป็นไง
ไม่รับ
มีอะไรบ้าง
พี่ มีอะไรบ้าง
ข้อดีของดีเซลก็คือกำลังดี
ครับ
แล้วก็ประหยัดน้ำมันอะไรเงี้ย
ก็คือว่าไง torque
torque ดีแรงบิดดีใช่
แรงบิดเยอะแต่ว่าถ้าเกิดว่า
กำลังดีนี่คือเร่งดี
เหมือนคนมีพละกำลัง
กำลังคือแรงบิดเนี่ย
แรงบิดก็คือเหมือนนักยกน้ำหนัก
มันอ่า อ่า
เออ
คือสามารถที่จะยกของได้เยอะๆได้หนักๆใช่แต่ถ้าเกิด
อ่าเยอะเยอะใช่ ใช้รอบต่ำ
ใช้รอบต่ำก็คือว่าอาจจะความเร็วอาจจะไม่เยอะ
ใช้รอบต่
ครับ
ำค่ะ
นะครับอัน
แต่แรงบิดสูงอะไรเงี้ย
นี้คือข้อดีใน
อืม
ครับ
ส่วนของเครื่องยนต์ดีเซล
ครับ
ที่บอกว่า test ปั๊มอะค่ะขั้นตอนในการ test ปั๊ม
ครับ
ดีเซลตรงนี้มีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างคะที่อู่ของพี่
ขั้นตอนก็คือมันต้องมีปัญหาคือกินน้ำมันฟันดำวิ่งไม่ออกอะไรเงี้ยติดยาก
มีปัญหานะกินน้ำมันควันดำวิ่งไม่ออก
ต้องมีปัญหาใช่ ใช่
มีปัญหาอะไรปรึกษาพี่ชัยมาที่นี่เลย
ได้ได้ได้
มีปัญหาก็คือปัญหาถ้าเกิดว่าปัญหาหัวฉีดตัน
ค่ะ
ใช่เครื่อง
วิ่งไม่ออกอัน
เออ
สะดุด
เครื่องสะดุด
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าน้ำมันอาจจะไปเลี้ยงไม่พอ
ใช่ครับ
ปั๊มอาจจะมีปัญหาปั๊มมีปัญหาเป็นปัญหาอะไรบ้างพี่
ก็ติดยากสตาร์ทติดยาก
สตาร์ทติดยากปั๊ม นี่คือปั๊มในการที่จะดูดน้ำมันออกจากถัง
ดูดมาแล้วก็อัดขึ้น
อื
ดูดมาแล้วอัดขึ้น
ม
ใช่
มันมีแบบไหนบ้างพี่เพราะว่ารู้สึกว่าดีเซลมันจะมีรุ่นเก่าๆที่ไม่ใช่ common rail มันเป็นแบบไหนบ้างพี่ถ้าเป็นพวก
ใช่
common rail จะเป็นแบบไหน
คำว่าเร็วก็คือเป็นปั๊มแรงดูดแล้วก็อัด
ครับ
อัดขึ้นไปที่ราง
ครับ
ค่ะ
อัดไปที่รางแล้วก็ส่งไปที่หัวฉีด
ส่งไปที่หัวฉีดอีกที
อืม
ใช่ครับ
หนึ่งอ๋อแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าๆที่ไม่ใช่ common rail
แล้วว่าเก่าคือเรียกเขาเรียกพังเยอร์ก็คือเป็นปั๊มแถวเรียง
พังเยอร์
ปั๊มแถวเรียง
แถวเรียงก็คืออัดตามสูบ
ครับ
มีหลายสูบ
ไม่ไรสูบใช่
ก็คือไม่ ผ่านหัวฉีดเลย
ก็ผ่านหัวฉีด
ผ่านหัวฉีดเหมือนกัน
ผ่านก็ดันดันขึ้นไปแล้วก็ไปอัดออกหัวฉีด
อ๋อ
อืม
ใช่
แต่พี่เนี่ยว่าการ modify หรือว่าการที่จะตกแต่งถ้าเป็นสมัยก่อนนี้ที่ถ้าเกิดไม่มีกล่องควบคุม
ครับ
ก็โมกันที่ปั๊มนี่ใช่ไหมพี่
ในปั๊ม
ก็มีเป็น
ก็แสดงว่า Common Rail ล่าสุดก็ดีดีกว่าอยู่แล้ว
ใช่
ดีกว่าดีกว่า
เพราะว่ามันพัฒนาออกมา
พัฒนา
อื
ใช่ไหมพี่
มันใช้อิเล็กทรอนิกส์มาร่วมด้วยไงมันจะ
มค่ะ
อืม
จ่ายได้แม่นยำกว่า
อืมทีนี้เมื่อกี้ที่น้องนัทถามว่าขั้นตอนในการ
อืมค่ะ
test ปั๊ม
เทสปั๊มต้องทำยังไงบ้าง
ต้องทำยังไงบ้าง test ปั๊มหัวฉีด
ทำไงก็คือการ test ใช่ไหมก็
ใช่
จ้า
ขึ้นแท่น
ขึ้นแท่น
ขึ้นแท่นปั่นดูว่ารอบเท่าไหร่น้ำมันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือต้องรื้อออกมาใช่ไหม
ต้องรื้อมาเป็นชิ้นเลยแล้วก็รื้อแล้วก็ประกอบ ว่าแล้วก็เช็คดูว่าอะไรเสียมั่งอะไรเสียมั่งแล้ว
อืม
ตัวไหนที่ต้องเช็คบ้างพี่ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่มีตัวไหนบ้างถ้าเกิดว่าต้องทำการ test ปั๊ม
อันนี้คือที่รื้อมาแล้ว
ยังไม่รื้อ
ยังไม่ได้รื้อใช่ไหม
การ test ปั๊มก็คือถ้าจะรื้อใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็รื้อนี่
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ใช่
อ๋อตัวนี้ออกมา
เอามาดู
รื้อเป็นชิ้นออกมาหมดเลย
รื้อมาชิ้นๆเลยใช่ไหมครับ
เป็นชิ้นเลยหมดทุกชิ้นเลย
อืม
ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม
ใช่
ดูว่ามีปัญหาตรงไหน
นี่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
หลักๆเลยที่ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็เลยมากจะเป็นที่ตัว SCV คือตัวนี้
SCV
SCV
FCV ตัวนี้โดยมากนะโดยมาก
อ๋อ นะครับ ครับผม
ใช่ เนี่ยค่าตัวเนี้ยค่าตัวเนี้ย
อ๋อคือตัวด้านหลังนี่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้ตัวสำคัญเลยเนี่ยตัวหัวใจเลยตัวเนี้ย
ตัวสำคัญเลยนะครับ
หน้าที่เขาคือทำอะไรคะ
ตัวนี้คือเป็นตัวสั่งจ่ายเข้าไปในลูกปั๊มเป็นตัวสั่งจ่ายน้ำมันเข้าไปในลูกปั๊มเนี่ย
ครับ
ที่เขาจะเป็นก็คือเขาจะติด
จะติดใช่ติดแล้วก็สึกอะไรเงี้ยตัวนี้จะ
อ๋ อ
อืม
ต้องผ่านก่อนเป็นตัวแรก
ค่ะ
ครับผมท
นะคีรับ
นี้ขั้นตอนอย่างที่บอกว่าถ้ารถสมัยนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Common Rail นะครับสมัย
จ้ะ
ครับ
ก่อนจะไม่มี Common Rail
ใช่ครับ
อืม
การเช็คปั๊มเครื่องยนต์สมัยก่อนเนี่ยยากไหมพี่
ยากกว่า
ยากกว่าเพราะอะไรครับ
คือมันเป็น mechanic อะนะคือมันเป็น
ค่ะ
ครับ
กลไกหมายความว่าคือมันแต่ละรอบแต่ละรอบแต่ละรอบของมันเนี่ยต้องได้ตามสเปค
ครับ
อ๋อ
ถ้าคนไม่รู้สเปคเช็คไม่ผ่านหรอก
ไม่ได้เลยใช่ไหม
อืมมันต้องมีความรู้และความชำนาญ
มันได้แต่ไม่ค่อยจบ ใช่
เอาง่ายๆพี่ต้องรื้อมากี่ลูกกันเนี่ย
โอ้ยดังนับแล้ว
โอ้
แล้วปัจจุบันนี้ยังมีรุ่นเก่ามาให้เช็คไหมคะ
เออมีครับมีทุกในทุกวันแหละมีบ่อยพวกแทรกเตอร์10
อืม
ล้อยังใช้กันอยู่
ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล
อ๋อ
ใช่ยังที่ใน
นะครับก็ยังใช้กันอยู่ทีนี้รุ่นที่เก่าที่สุดเลยที่พี่ได้มาได้เช็คคือรุ่นไหนพี่
ใช่ครับ อ่าเครื่องเรียวเปอร์กิน
Real Perkin
เรียวเพอร์กินเป็นไงพี่บอกผม
เรียวเปอร์กินโรซ่าก็คือมันเก่ามากอ่ะของอะไร
อยู่ในรถ
ของอเมริกันบอส
อ๋อในรถอเมริกัน
ครับ
แล้วก็
ในสมัยสัก
เป็นร้อยน่าจะเป็นร้อยปี
เป็นร้อยปีเอามาให้
อืม
ใช่
พี่เช็ค
ก็เกี่ยวกับพวกใช้รถถังอ่ะ อ่าราชการทหารถูกต้อง
อ๋อใช้ในราชการทหาร อ๋อก็เลยมาส่งมาให้พี่เช็ค
แต่ก็ยังมีใช้อยู่กับรถตรงรถตักก็มี
แล้วอย่างนี้อะไหล่พี่หาได้ยังไงพี่
อะไรก็คือบางครั้งก็สั่งข้างนอก
สั่งต้อง
ค่ะ
สั่งจากสิงคโปร์ใช่
สั่งใช่ไหม อ๋อต้องสั่งเลยใช่ไหมพี่
ครับบางทีก็สั่งอินเดน15 วัน
อืม
มันมี15 วันกับ1 เดือน
ครับ
ถ้ามาเรือก็ประมาณเดือน
เดือนหนึ่งแต่ถ้าบินมาก็แป๊บเดียว
ถ้า บินก็ 15 วันได้
แต่ว่าราคา
อืม
แต่ต้องเสียค่าเอฟ
ก็
อีกแบบหนึ่งนะ
เฟกต์อีกแบบหนึ่งใช่ถูกต้อง
ใช่ อืมก็ถ้า
แต่ลูกค้าพี่เขารอได้
ต้องรอเพราะของบางทีมันไม่มีไง
ต้องรอด้วย
อืม
เพราะมันเก่ามันเก่าอ่ะ
นะเพราะว่าใช่ ใช่เพราะว่าของหายาก
หายาก
แล้วก็ในไทยไม่มีอะเนาะมันเป็นรถนอกแล้วก็
ไม่มีใช่
อ
ต้องสั่งจากนอก
คื
ม
นะครับทีนี้
รับ
วิธีการ modify รถของพี่นะครับไม่ว่าจะ
ครับ
ค่ะ
เป็นในส่วนของระบบ swirl camber นะครับ chamber หรือว่า direct
ครับ
ค่ะ
injection เนี่ยต้องปรับแต่งอะไรบ้างพี่
ครับครับ
ถามนิดนึงว่านัดข้องใจคำว่าระบบ Swirl Chamber
อืม
ทูเมเบอร์ก็คือเป็นปั๊มไอ้ รุ่นไอ้ L 200อะไรเงี้ยมันไม่เป็น มันเป็นว่าฉีด สูงตรงฉีดเข้าไปแล้วก็กระจายอ่ะมันจะเป็นห้องเผาไหม้
อ๋อคือเป็นปั๊มของรุ่นที่เป็นที่ยังไม่ใช่ common rail
ใช่ครับ
ก็คือว่าจะเวลาจะฉีดน้ำมันฉีดเข้าไปแล้วก็กระจายออกมาเฉยๆ
กระจายออกมาใช่
ครับผม
นั่นแหละถ้าเป็นไดเรกก็คือจะคล้ายๆอีสุมันจะเป็นฉีดกระจายออกมาเลย
ค่ะ
ครับอ๋อก็คือ direct ก็คือฉีด
คล้ายๆฝักบัว
แค่ฝักบัวเลยใช่ไหมอ๋อถ้าเกิดว่า
ใช่ฉีดเป็นฝอย ฉีดเป็นฝอยถ้าฝักบัวมันจะฉีดเข้าที่เป้าปุ้งแล้วก็กระจายเป็นปุ้ง
อื
อ๋อ
ม
ไม่เหมือนกัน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 
คือสองแบบไม่เหมือนกันใช่ไหมถ้าเกิด swirl ก็คือฉีดตรงไปเพื่อให้ไปกระทบแล้วค่อยแตกออก
ใช่ครับเขาแตกออกถูก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น
ต้อง
direct ก็คือฉีดเป็นฝอยเลย
อันนี้พ่นออกมาเลย
ใช่มันเพิ่มมาเลยใช่
พ่นไปเลย แล้วความแตกต่างระหว่างสองอย่างนี้อันไหนจะเผาไหม้ดีกว่ากัน
ค่ะ
เผาไหม้คือไอ้ไดเรกเผาไหม้ดีกว่า
อื
เผาไหม้ดีกว่าใช่ไหมครับ
ม
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นละอองนะครับ
เป็นละอองไปเลยแต่ไอ้ตัวนี้สิ้นเปลืองกว่า
อืม สิ้นไอตัว swirl
คือตัวสเวิร์ม
เสวยสิ้นเปลืองกว่า
ก็คือว่าคิดว่าสมัยก่อนยิ่งจ่ายเยอะเท่าไหร่นะยิ่งแรงใช่ไหมแต่จริงๆแล้วโอ้โห
อันแหละ มามา เมื่อก่อนน้ำมันไม่แพงเมื่อก่อนน้ำมันไม่แพง
ก็ว่าทำไมเอ๊ะสิ้นเดือนมาทำไมตังค์เหลือแค่นี้อ๋อเติมน้ำมันหมด
เติมน้ำมันหมดเพราะแต่วันนี้มีตังค์นะเพราะวันนี้เพิ่งเงินเดือนออกกันนะครับสิ้นเดือนใช่ไหม
ถูกต้อง อันน่ะ อันน่ะ
นะครับอ่ะก็ไปเช็คปั๊มที่ร้านพี่ก็ได้เลยนะสิ้นเดือนออกแล้วพอดี
จ้า
ได้ครับครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าถามว่าความแรงที่ได้เนี่ยที่พี่ชัยเคยแต่งมา
ค่ะ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นการ modify ในส่วนของปั๊มหรือว่าหัวฉีดอะไรเงี้ยใน quarter mile พี่เคยส่งรถไปแข่งด้วยใช่ไหมใน quarter mile 402
ใช่
อืม
เมตรเนี่ยเวลาที่เท่าไหร่พี่
ก็ไททันวิ่งอยู่ประมาณ12.2ตอนนี้นะสุดท้ายใช่ครับ
ไททัน ไททันวิ่งอยู่12.2เป็นตัวใหม่เลยใช่ไหมครับมีการ
ตัวใหม่ตัวใหม่
modify อะไรบ้างพี่ในรถคันนั้น
ก็ทำเครื่อง
ทำเครื่อง
แล้วก็ทำปั๊ม
ครับ
แล้วก็ทำหัวฉีด
หัวฉีด
ใช่ใส่กล่อง
ใส่กล่อง
ครับ
common rail ของ d f a s
ใช่ครับ
d f a s นี่นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่
นี่เหรอคะ
ใช่ครับ
นะครับ อ๋อก็คือว่าต้อง
คิดถึงใครสักคนหนึ่งนะดีฟานเนี่ย
พี่ชายผมเองครับ <laughs> ฝากเขาหน่อยครับ
<laughs> ได้ได้ได้
<laughs> นะครับก็เรียกว่าต้องควบคุมทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ต้อง control ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นปั๊มหัวฉีด
ใช่ ใช่
กล่อง ECU
ใช่ครับ
นะครับทีนี้ในระบบพวกเฟืองท้ายพวกเกียร์พี่ทำด้วยหรือเปล่า
ทำครับ
ค่ะ
ทำเหมือนกันใช่ไหมโอ้เรียกว่าพี่ทำทั้งคัน
ทำครับ ทั้งคัน
คันนั้นใช่ไหม
ใช่ครับคันนั้นแหละ
นี่เวลาเร็วสุดอยู่ที่
12 2
12.2นี่ทำทุกท้ายแต่จริงๆมันต้องวิ่งได้ต่ำกว่านี้
ต้องวิ่งได้ต่ำกว่านี้
จ้ะ
ต่ำกว่านี้
พี่ยังหมกเอาไว้อยู่ใช่ไหม
ยังหมก
อ่า
ยังเก็บเรียกว่ายังเก็บเอาไว้อยู่นะ
ก็ทำเพิ่มขึ้นมาอีกหลายอย่าง
อ
อ๋อต้องทำเพิ่มขึ้นไปอีก
ื ม
ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่าเอาขอ step นี้ก่อนวิ่งเอา12
อ่
ค่ะ
แต่ว่าเวลายังไม่พอใจเนาะ
าใช่ ถ้า 12ต่อนี่คือปั๊มธรรมดานี่ทำสามโรเตอร์ขึ้นมาไง
เออ
ครับ
อืม
แรงดันก็สูงขึ้น
อืม ครับ
นั่นแหละ
ค่ะ
อืมก็น่าจะมีต่ำกว่านี้นะ
แล้วก็ แล้วก็ใส่กล่องเทปล่าขึ้นไปอีก
ใส่กล่องตัว
อ่า
ไอ้กล่องเนี้ยกล่องเนี้
นี้เลยนะครับเป็น
เสริม
d f a s
ยกล่องของดีฟาสนี่
สมรรถนะเข้าไป
Ultimate
แหละใช่
ใช่อ๋อนี่เป็นตัวใหม่เลยนะตัวใหม่ของ d f a s นะครับ
ตัวใหม่อ่ะก็เป็นก็ ครับ
ก็ถ้าจูนระดับนี้แล้วจูนเยอะขนาดนี้แล้วควันดำไหมพี่ดำนะถ้าเกิดว่าใช้แข่งขัน
ก็ออกไม่เยอะนะถ้ากล่องตรงนี้ออกไม่เยอะนะแต่มี
อืม แต่มีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ช่วงสับโหลดจะมีฟุบแล้วก็หายนิดนึงใช่
นิดนึง
แต่ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้าเกิดว่าควันดำเนี่ยแล้วเร่งไม่ออกอะพี่
ก็พันดาวในตัวมากได้ไม่ออกอยู่แล้ว
เร่งไม่ออกเพราะอะไรพี่เป็นเพราะอะไร
อืม
ถ้าเป็น common rail ก็คือหัวฉีดจ่ายมากเกินไป
ค่ะ
ครับ
พอฉีดจ่ายมากเกินไปรอบจะไม่ขึ้น
อืม
แรงดันไม่พอ
เหมือนมัน เหมือนมันตื้อๆอย่างเงี้ยนะใช่ไหม
ตื้อเลยตื้อเลยตื้อเลยเพราะว่า pressure แรงดันมันหายไป
อ๋อ ครับ
ค่ะ
มันหายไปในรางเพราะแรงดันมันก็จะไม่มีเพราะแรงดันไม่มีน้ำมันก็หัวฉีดก็จะไม่เป็นฝอย
ครับ
ในเมื่อเป็นฝอยก็ไฟไม่ลุกอยู่แล้ว
อ๋อไฟไม่ลุกใน
อ๋อ
คือจุดระเบิดจุดระเบิดไม่ได้
ห้องใน จุดระเบิดไม่ได้
แล้วถ้าเจออย่างเงี้ยต้องแก้ปัญหายังไงอะ
ถูกต้อง ก็คือ ก็ต้องดูว่าถ้าใส่ทรถใส่กล่องหรือว่าฉีดโตเกินไป
ครับ ครับ
อ่า
อ๋อก็คือต้องค่อยๆปรับกันไป
ต้องดูว่าฉีดโตเกินไปหรือเปล่าถ้าว่าฉีดโตเกินไปปุ๊บ
หัวฉีด
ก็ต้องมา
ก็จะมี
ตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมพี่หัวฉีด
รื้ออีกเหมือนกัน
ใช่ครับตัวนี้หัวฉีดตัวนี้
อ่า หัวฉีดโตเกินไปนั่นหมายความว่า
ปลายของหนูเนี่ยโต
ปลาย
จ้ะ
ที่เขาถ้าเขาเปลี่ยนมาใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมครับที่เรียกว่านมหนู
เล็กจัง
หรือนิดเดียว
อืม อืมพูดไม่ออกเลยครับนมหนูเล็กจัง
เออ
ก็นมหนูไง
นมหนูไงมันไม่นมหนูถูก
อ๋อ
พี่
แล้ว
นมหนูถ้าเป็นนมแมวก็จะใหญ่ถ้าเป็นนมแมวก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ปอน พี่ปอมจะเขินทำไม
อ่า
เออ
นะครับผมอันนี้คือหัวฉีดตรงนี้หัวฉีดของรถอะไรพี่
นี่ของไอ้วีโก้
วีโก้
ตัว VN ตัวนี้ตัว
อืม
ตัว VN Turbo
VN ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับผมก็อยู่ในวีโก้ตัวแชมป์ใช่ไหม
ใช่ครับตัวแชมป์ครับ
อืม
ตัวแชมป์เลยนะ VN Turbo ก็หัวฉีดลักษณะหัวฉีดจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็อยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าควันดำก็คือว่าหัวฉีดจ่ายเยอะ
ครับ ใช่ครับจ่ายเยอะเกินไป ถ้าใส่กล่องก็คือยกมากเกินไป
คือกล่องสั่งจ่ายเยอะ
จ้ะ อ
ครับ
อ๋อก็
คือไม่สมืบูรณ์นะจัดไม่สมบูรณ์น่ะ
ม
ไม่ smooth ว่างั้นเถอะ
มันไม่ smooth ใช่
ก็เรียกได้ว่าก็ต้องคำนวณดูว่าจะต้องลดกล่องหรือว่าจะลดหัวฉีดหรือว่าจะเพิ่มหัวฉีดลดกล่องอะไรก็ว่ากันไป
ใช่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  หรือว่าจะเพิ่มปั๊มขึ้นไป
ค่ะ
ครับ
มันมีหลายอย่างคือถ้าว่าฉีดตัวโตแล้วเพิ่มปั๊มขึ้นไปก็ได้
ครับ ครับผม
นั่นแหละ
ทีนี้ ถ้าเกิดว่าณเป็นณสมัยนี้
ครับ
นะครับสมัยนี้ถามว่าเครื่องยนต์ดีเซล common rail เนี่ยจะตอบโจทย์ความแรงได้ไหมพี่หมายความ
ครับ
คือดีจริงๆหรือเปล่า
ว่า อืม
หืม
ดีจริงที่สุดไหม
ณสมัยเนี้ย
ตอบโจทย์
ถ้าเอาจริงๆอ่ะระหว่างที่ไม่ใช่
ถ้าที่พี่เคยเจอ
common rail กับ common rail พี่ว่า
ค่ะ
common rail มันจะตอบโจทย์ว่ารถมันจะแรงได้จริงหรือเปล่าพี่
แรง
common rail นี่คือดีใช่ไหม
ใช่
คือถ้าเกิดว่า
จากที่พัฒนามาแล้ว
คือที่ผมเห็นนะ
จ้ะ
หลายๆคนนะคิดว่าเอารถรุ่นเก่ามา modify ดีกว่า
ครับ
อืม
ใช่ครับ
เซ็ตโบโมปั๊ม
ใช่ครับ
กับ common rail เนี่ย
เขาไม่เร็วแรงกว่าเยอะ
ยังไงก็ common rail ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเพราะการจ่ายแม่นยำกว่า
เพราะว่าควบคุมด้วยกล่อง
ครับและกล่องเป็นตัวสั่งจ่ายต้องจ่ายด้วย
ครับผม
นั่นแหละปัญหา
อ๋อปัญหาคือ
อ่า
มันมีกล่องเข้ามาช่วยใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้อง
เรียกได้ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก็จะเป็นระบบ mechanic
ใช่ มันต้องฉีดล่วงหน้า
ครับ
ฉีดแล้วถึงจะลุกถึง
อ๋อ
ค่ะ
ฉีดถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าๆจะฉีดเผื่อไปเลย
ฉีดเพื่อไปเลยนำหน้าไปแล้วก็เริ่มระเบิด
แล้วค่อยจุดระเบิด อ๋อมันจะช้า
แต่ ช้าไอ้นี่สั่งจุดเลย
อ๋อก็เลย
อันนี้สั่งจุดเลย
อืม
สั่งจุดจากกล่อง ECU ฉะนั้น
ใช่ครับ
กล่อง ECU ก็มีผลกับ
ครับมีผล
Common Rail เยอะมากไหมพี่
ใช่ครับเยอะเยอะ
เยอะเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างเช่นแบบกล่องถ้าพูดเป็นกล่องเดิม standard มาจากโรงงาน
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็มีระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าต้องการ
ครับ
modify ใส่กล่องเพิ่มเข้าไปก็อีกระดับหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับถูกต้อง
นะครับงั้นเดี๋ยวพูดถึงกล่อง modify แล้วเดี๋ยวเราพักสักครู่ดีกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
ได้
นะครับงั้นเดี๋ยวเรา
หมุนทำไมหมุนทำไม
<laughs> พักกันสักครู่ดีกว่าครับเดี๋ยวจะมาตอบโจทย์ว่ากล่อง modify ทำอะไรได้บ้างแล้วก็เพิ่มอะไรให้กับโจทย์ common rail ได้บ้างครับพักกันสัก
ครับครับ
ในช่วงหน้าค่ะ
ครู่ครับ